คุเปียกไปหมดเลยอ่ะอือคุณมีเสื้ออยู่หลังรถอ่ะคุณหยิบให้หน่อยสิเอ,อ้ยคุณมันไปเหิดหน้า ขืนอ่อคนอยังคุณนี่นข,นขินเป็นด้วยเหรอเอาเขียนเสื้อซะอย่ามาจะบายฉันไม่เป็นไรฉันแข็งแรงดีอย่ายูดิด้วสิ เดี๋ยวฝนมันก็หยุดแล้วคุณเคยดูละครไหมไอฉากที่พระเอกให้หนางเอกเปลี่ยนเสื้อพะแบบตัวเปลี่ยนแล้วนางเอกไม่ยอมสุดท้ายเป็นยังไงเฮ้ยนี่นะคุณ,คณเปลี่ยนเองได้โอ้ยอะไรเนี่ยวายวไม่ได้เหรอ เคยเห็นผู้ชายถอดเสื้อเคยว่ายน้ำหรือไงอันนี้อันนี้นนคุณรู้เปล่าว่าตอน,นเด็กๆพ่อผมก็ทับแขนเสื้อผมแบบนี้เป็นประจำเลยฉันเองอ่ะก็ฉันิทกับพ่อมาก พ่อผมเองก็เป็นเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ประจำตัวงคนหนึ่งนะเลี้ยงดูผมอย่างดีไม่เคยทำให้ผมลำบากที่อยา่างที่คุณพูดแหละผมเองยังไม่เคยกินข้าวหน้าปากซอยด้วยซ้ำเกิฉันไม่ได้ตั้งใจจะว่าคุณต่อให้รักท่านมากแค่ไหนไเราก็ไม่มีทางรู้ตัวตนของนหาตอแต่บางเรื่องเนี่ยไม่รู้เลยก็ดีซะกว่า คุณกำลังหมายถึงเรื่องที่คุณจะเปลี่ยนใจไม่บอกผมใช่ไม่ะไม่ทันแล้วเหรอยังไงผมต้องรู้ให้ได้และผมต้องรับผิดชอบมันถ้าสิ่งนั้นมันคือชีวิตคุณจะทดใช้มันยังไงจะคุณคิดว่าไงชีวิตเนี่ยชดใช้อย่างีมันก็ไม่เพียงพอหรอก คุณรู้ไหมว่ารับสั่งผมเมมชื่อคุณว่าอะไรแต่ที่แน่ๆเนี่ยไม่ใช่หนังฟ้าพาอะไรแน่เลยเก่งนินึงเนี่ยเราเรียกฉันว่ายังไงเนี่ยบอกมาสิโอ้ยใจเย็นๆเดี๋ยวผมค่อยบอกคุณก็ได้ใหญ่เนี่ยวิวพาไรโอ้ยที่หาว่าฉันเป็นมิสหวาดเหรอีไอ evet, yeah, ี like <shit> um, ้คุณ กลับมาได้ที่เราเจอกันได้ไหมวันนั้นคุณบอกว่าคุณเป็นแฟนแคุณต้มผมสัเปอย์ถ้าใครจะรู้ล่ะเพราะวันนี้ตรงนี้เราอยู่ด้วยกัน